สวัสดีนะท่าน เราก็มาลุยงานนะพี่น้อง สุดแล้วสุดแล้ว จะต้องเสีย
ฮะ
จะต้องเสีย อันต้องปลี เออฮะ อืม เอามุดร่มไว้ก็เบิ้ลนะตัวไหนนะ ตัวไหนเอามุดร่มเอามุดเชื่อมต่อที่เริ่มตัว
คือต่อถึงไหมให้ดอกเอาตู้หรือวะ
อย่าให้ต่อตัวกี้เดี๋ยว ให้ต่อ
ตอนนี้ตัวให้ก่ออีกเลย
เออละให้ให้ตาท่านตอนด้วยนะ
ต่อตัวมันคือฟรีอยู่หรือวะให้ปัดกันเลย
แพ้ตัวถัดไปนะตัวไหนนะตัวไหน เออให้ให้เชื่อมตัวไหนเนาะ
อืม
เจอกับตัวกี้กับโจตัวตู้เนาะ
เออ
เจอตัวไหนเด้
ตัวไหนให้ก็ อีตัวตู้หรือต่อ
เออให้อีตัวตัวตัวไหนเป็นทานสำหรับอ่อนเอาว่างอ่อนตะนังนะต่อนะบ่ให้เจาะ
ซ้ำเลือกไปเถอะ
เออ อันจึงเชื่อว่าตั้งร่มหน่อยน้อย อ่ะก็มีของมาส่งนะทุกท่าน มาส่งถึงบ้านน้องกิฟแต่ว่าเขาไม่รู้จักบ้านน้องกิฟนะผมก็เลยถามว่ารู้จักบ้านผู้ใหญ่บ้านหรือเปล่า เขาบอกว่ารู้จักเดี๋ยวจะไป เอาของที่บ้านผู้ใหญ่บ้านเนาะเขาส่งมาถึงน้องกิฟนะทุกท่าน จะไปเอาของบ้านผู้ใหญ่บ้าน
เก่งแต่เหรอ
เคอรี่มาส่งของ จะไปด้วยหรือเปล่า
ไปส่งที่ไหน
ส่งบ้านผู้ใหญ่บ้านนี่
ท่านบ้านนี่กันไหน ว่าจะให้เด็กกัน
จะไปหรือเปล่า อ่าไป นั่งเออ เออจับดีๆนะ ไปเอาของบ้านผู้ใหญ่บ้านนะพี่น้องเอ้ย ของอะไรนั้นยังไม่รู้เลย โอ้แดดร้อนสุดๆวันนี้ แต่ไม่มีปัญหา ลุยได้สบาย วันนี้มีควายมาเล่นน้ำหรือเปล่าไม่มีเนาะ ไปบ้านผู้ใหญ่บ้านด่วนนะพี่น้องเอ้ย พาน้องไทยนะไปด้วยนะ ไป เส้นทางไปบ้านผู้ใหญ่บ้านก็ประมาณสัก สองถึงสามกิโลได้ครับพี่น้อง จากบ้านน้องจิ๊บนะ ไกลอยู่พอสมควรนะทุกท่าน ผู้ใหญ่บ้านน่าจะไม่อยู่นะ ผู้ใหญ่บ้านน่าจะอยู่วัดนี้นะพี่น้อง เพราะเขามีงานเก็บเต็นท์เก็บอะไรวันนี้ เมื่อวานเขามีงานบุญ มีของมาส่งอยู่บ่ เขามาส่งเมื่อกี้นี่บ่ โอ้ เขาส่งผิดบ้าน อันนี้เนาะ เขาบอกว่าอีกประมาณสิบนาทีมาถึงแสดงว่าเขามาถึงก่อนเรา หรือว่ามีอีก คันมีอีกเก็บไว้ให้หน่อยเด้อ ไป กลับพี่น้อง เดินทางกลับ โอ้โชคดีที่เรามีหลังคาพี่น้อง ก็เลย โอเคหน่อย นะไม่ร้อนเท่าไหร่ โอเคครับผมขออนุญาตเดินทางครับสวัสดีครับผม